บักสามโอเมืองดอกบัวโอโรโน่พอเมืองอุบลเจ้าของเสียงสวรรค์ประจันบานไอ้หนูพุทธสองชาญชัยสธรรมรังสีอดีตแชมป์พระกาฬโอโรโน่หนักชาญชัยพลิ้วเผ็ดมันแค่ไหนเพื่อคนไทยที่ชื่นชมมวยไทยสดด่วนจากลุมพินีหลังการแข่งขันไม่ถึงสิบสองชั่วโมง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มวยไทยสถานโลกมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งทีมงานทรงชัยโปรโมชั่นครับนำเมด่วนจากลุมพินีสดๆร้อนๆสิบสองชั่วโมงพบกับท่านผู้ชมทั้งแฟนมวยภูธรและก็นครบาลทั่วประเทศครับเราได้ชมกันสดๆจากเวทีลุมพินีนี่เป็นมวยคู่แรกของรายการวันนี้นะครับโอเรโนพอเมืองอุบลฝ่ายแดงชันชัยสอธรรมรังสีฝ่ายน้ำเงินกำลังไล่ลำไหว้คู่กันอยู่ในขณะนี้นี่คือกรรมการครับธนงพุ่มพาณิชย์หรือเรือนเพชรศิษย์วัดหนังกรรมการตอนนี้ของลุมพินีใช้สากลนิยมครับสี่ท่านปฏิมาคุณติ๊กนะครับพันโทชัยวัฒน์จีเลนวัฒน์หรือบาบูครับเป็นผู้ห้ามมวยคู่นี้อาจารย์พจน์ครับวงเมืองจันทร์ถอดมงคลโอเรโนอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นอาจารย์เกี่ยวกับการศึกษาของจังหวัดอุบลนะครับหนึ่งสองรวมกันครับคู่นี้ชมความดุเดือดครับเป็นมวยรุ่นระดับใหญ่หน่อยนะครับจูเนียร์ไลท์เวทเต็มๆชาญชัยนั้นกลับมาภาคที่สามแล้วได้ชื่อว่าพุทธสองฝีไม้ลายมือนั้นพุทธน้อยๆ ส่วนโอเรโนนั้นได้ชื่อว่าจอมดีเดือดจากอุบล มีเข่าเป็นอาชีพ ข้าวนอกนาครับรายนี้ไม่เคยทำผิดความผิดหวังให้กับแฟนมวยติดตามชมยกที่หนึ่งสองรวมกันทั้งคู่แลกกันด้วยหมัดและก็แข้ง ส่วนมากจะเป็นแข้งนะครับเนื่องจากว่าทั้งชันชัยและโอเรโนนั้นมีแข้งเป็นอาวุธลูกนี้มอนยันหลักนะครับโอเรโนโดนเข้าไปขณะที่ผวาเข้าไปชาญชัยก็ยันด้วยเท้าถีบซ้ายเข้าไป ทั้งคู่ยังจดจ้องกันเล็กน้อยแต่ว่า ยังแลกกันแล้วครับจดจ้องประเภทที่เรียกว่าดูชั้นดูเชิงเล็กน้อยเท่านั้น ชาญชัยนั้นได้ชื่อว่า จอมฝีมือครับตัดล่าง โอเรโนยังไม่กล้าเข้า วางแข้งซ้ายไปคนละกาดนะครับท่านผู้ชมจะเห็นโอเรโนนั้นเป็นมวยกาดซ้ายชาญชัยถนัดขวาครับ หลบหลีกไว้โดนหมัดซ้ายเข้าไปแล้วชาญชัยเอียงวูบไปเลย วางแข้งขวาคืนไป โอเรโนไล่มาด้วยลูกถีบยับซ้ายนำไว้ แข้งซ้ายครับชาญชัยพยายามโต้ด้วยแข้งขวา แข้งซ้ายมาอีกแล้วแข้งขวาคืนไปหมัดขวาแถมไปอีกทีกรรมการบาบูบอกชิดๆหน่อยใกล้เข้าไปอีกนิดชิดๆเข้าไปอีกหน่อย โอเรโนตัดล่างชาญชัยผวาครับลูกนี้เซกลุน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 มาเลย ชาญชัยคืนด้วยแข้งขวานะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าทั้งคู่ คนละกาดแล้วก็แข้งคนละข้าง ชาญชัยถีบยันไว้ไม่ให้โอเรโน่เข้าโอเรโน่เตะล่างเป็นการลองเชิง ติดเข้าไป ชาญชัยยับรบกวนและฉากออกนะครับโอเรโน่ติดเข้าไปต่อยด้วยหมัดซ้ายโดนยันครับ ลูกยันของชาญชัยนั้นใช้ได้ทีเดียวครับนี่ครับมอนยันหลักนี่ยันไว้เรื่อย มีการหลอกล่อ โอเรโน่ต้องพะวะพะวง ลูกถีบซ้ายของชาญชัยนั้นใช้ได้ผลยกซ้ายเตะซ้ายเข้าไปอีก โอเรโน่จิ้มเข้ามา ต้องเดินเร็วหน่อยนะครับโอเรโน่ถ้าเดินช้าจะลำบากแล้วดูท่าทาง โอเรโน่ติดเข้าไปอีก จะเล่นวงในเล่นไม่ได้ครับต้องวางแข้งซ้ายโดนถีบซ้ายอีกแล้วครับผวาออกมา ลูกนี้แหละครับเป็นลูกที่น่าคิด โอเรโน่พยายามคืนด้วยแข้งขวา ชาญชัยถีบซ้ายยันไว้อีก โอเรโน่เปลี่ยนถีบซ้ายบ้าง จิ้มเข้าไปจะจิ้มซ้ายไม่ทันนะครับชาญชัยเบรกไว้ ลูกเบรกนี่น่ากลัว โอเรโน่ติดเข้าไป พยายามเบียดเข้าไปเรื่อยครับโอเรโน่ต้องเบียดแล้วเพราะว่าฝีมือนั้นจะเห็นได้ชัดนะครับท่านผู้ชมว่าสู้ชาญชัยไม่ได้ ชาญชัยนั้นปิดบังไว้ยันไว้ไม่ให้โอเรโน่เข้ามาทำถนัดหมดครับหนึ่งสองนี่เป็นภาพ slow นะครับให้ดูว่าชาญชัยเตะขวายังไง เข้าปลายคางครับแต่ว่าปลายเท้าซะแล้วลูกนี้ไม่ทำให้โอเรโน่สะดุ้งสะเทือน นี่เป็น slow อีกชุดหนึ่งหมัดขวาจิ้มนะฮะ หมัดขวาจิ้ม ถีบซ้ายยันนี่แหละครับโอเรโน่ปวดหัวลูกนี้แหละครับ ถีบซ้ายนี่ โดนนี้ชาญชัยโดนตัดล่างผวา ให้น้ำครับตอนนี้หัวหน้าคณะและก็ผู้อุปถัมภ์รายการของทางด้านชาญชัยก็สอนเป็นการใหญ่ เดินครับยกนี้ยกที่สามนะฮะท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าโอเรโน่จะแก้ยังไงสำหรับลูกถีบของชาญชัยโดนอีกแล้วกระเด้งหน้ากระเด้งหลังมาเลย ติดเข้าไปครับโอเรโน่ต้องมีอย่างเดียวครับเดินให้เร็ว เดินให้เร็วอาจารย์พจน์คงสั่งมาแล้วเดินให้เร็วโดนถีบกระเด้งอีกแล้วโดนเท้าขวาถีบอีกโอเรโน่เร่งนะครับต้องเดินแล้ว ไม่ให้หายใจครับ เดินเข้าไป แก้ยังไง ทำการบาบัวอย่าจับเชือกยกมือไว้เป็นสัญญาณอย่าจับเชือก โดนแข้งขวาตลอดนะครับต้องพยายามคืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันโอเรโน่ ลำบากนะครับจับไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่าจับไม่ได้ชาญชัยนั้นรู้ว่าโอเรโน่นั้นเข่าอาชีพ ไม่ยอมครับไม่ยอมให้จับโอเรโน่ต้องเล่นแข้งแล้ว ต้องจับแต่ไถนาไถไม่ได้อีก ชาญชัยหลีกซ้ายหลีกขวาใช้ความเป็นมวยนะครับ พุทธสอง หลบหลีกเอาหนักเป็นเบา โฉบเอาไปแล้วก็หนีออกไป โดนถีบในบาทาลูกพัก ถีบซ้ายยันไว้เรื่อย ทำลายจังหวะครับ โอเรโน่เนี่ยเสียจังหวะโดนลูกถีบซ้ายนี่จะเห็นถนัดเลยโดนซ้ายขวาขึ้นด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันโอเรโน่ ต่อยซ้ายพยายามจะจับใน จับเข้ามาชาญชัยยันไว้หลบออกไป ชาญชัยไม่เล่นด้วยนะครับวงในไม่ยอมเล่นด้วยเลยพับอีก เตะซ้ายเตะขวาและพับโอโน่เตะซ้ายเข้าไป โอโน่เร่งใหญ่ครับเอาละครับได้โยกหมดยกที่สามนี่ตลาดหลักทรัพย์ครับเส้นเลือดของสนาม เสียนมุมน้ำเงินครับ ฝักมือกันใหญ่นะครับราคาตอนนี้หมดยกที่สาม ทางด้านโอริโน่ก็ได้เปรียบชาญชัยเล็กน้อยเองนะครับ ประมาณครึ่งช่วงตัว ไม่ห่างครับ ไม่ห่างยกนี้เป็นยกที่สี่ โอริโน่พยายามจับนะฮะจะเห็นฮะชาญชัยไม่จับด้วยค้ำไว้แล้วก็บิด ตีรบกวนอยู่แล้วก็ดันออก เตะขวาไว้โอริโน่คืนแข้งซ้ายลูกนี้มาถ้าโดนละขาดครับ เต็มแรงเลย ขวาอีกแล้วไม่ถูกครับชาญชัยแกพิ้วเร็วเหลือเกิน ชาญชัยนั้นมาภาคนี้ภาคสามแล้วนะครับเป็นศิษย์เอกของเสเมธีหรือเสเฮง นี่แหละครับ ลูกถีบลูกแยบรบกวนลูกฝีมือไม่ต้องห่วง เคยผ่านมวยดีๆมาเยอะแยะครับชกมาจนเป็นแชมเปี้ยนก็สองสามตำแหน่งเหมือนกัน เตะขวาไว้ ตอนนี้เรียนอยู่รามนะครับชาญชัยนี่ นี่ฮะโอริโน่ยกสี่แล้วต้องเร่งเครื่องเข้าไปอีก โดนถีบยันตลอดนะครับ โอริโน่นี่ลำบากใจลูกถีบนี่ทำลายจังหวะของโอริโน่เสียหมดเลย ยกนี้ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับโอริโน่เปลี่ยนแผนแลกทุกขนานชาญชัยเตะโอริโน่เตะชาญชัยต่อยโอริโน่ต่อย พยายามประกบในครับลูกหากินไม่ได้ครับชาญชัยกระตุกเหลี่ยมนิดเดียว โอริโน่ต้องแลกเข้าไปหมดยกที่สี่ ให้น้ำครับพี่เลี้ยงอาบเลยให้ไม่ใช่ให้อาบเลยนะครับ นี่ก็ทางด้านหัวหน้าคณะก็สั่งเป็นการใหญ่นะครับว่าต่อยด้วยหมัดแล้วหลบหลีกออกไป ตลาดหลักทรัพย์ครับตอนนี้ขึ้นยกที่ห้า โอเรโน่ เสมอกันนะครับเสมอไหนเสมอกันครับช่วงนี้เพราะยกสี่โอเรโน่แลกได้ดี วงนี้เนี่ยฮะท่านผู้ชมก็เห็นเหมือนเช่นเคยชาญชัยไม่เล่นในครับเล่นนอกวงในกันไว้ โอเรโน่เตะซ้ายเข้าไปโดนแข้งขวาคืนมาแข้งซ้ายพยายามโยกด้วยแข้งซ้ายครับโอเรโน่เร่งเข้ามาแล้ว นะฮะ ยกนี้ยกที่ห้าถ้าเป็นมวยก็ชิงดำแล้วครับ โอเรโน่พยายามเร่งเข้ามา แลกตลอดนะครับคู่นี้ท่านผู้ชมจะจะเห็นว่าแลกตลอดแข้งครับ โดยมากจะเป็นการเตะซะส่วนใหญ่ โอเรโน่พยายามจะวิ่งเข้าไปจับนะฮะ ชาญชัยนั้นใช้จังหวะนะฮะเตะทีบแต่ละหลบหลีกออกไปคืนด้วยแข้ง พับไว้โอเรโน่ก็พยายามเตะและพยายามจะประกบเข่าไม่ทันนะเนี่ยตัวเองเตะไปพลาดเส้นสามนะเชือกเส้นสามล้มลงไปอีกเสียเหลี่ยมลูกกำนันไปอีกต้องวิ่งไล่กันมา ลองเอาคืนครับ ลูกนี้เสียลูกมวยไปแล้วเพราะตัวเองไปเตะพลาดเชือกล้ม ชาญชัยนั้นค้ำไว้ใช้จังหวะเบิ้ลซ้ายตลอดเบิ้ลขวา ไม่ทันนะครับโอโรโน่พยายามไล่จะเห็นว่าโอโรโน่มีความพยายามยอดเยี่ยมจริงๆ พักหายใจหน่อยครับโอโรโน่บอกต้องพักหายใจหน่อยเพราะเร่งมาตั้งครึ่งยกนะครับหมดแล้วยกที่ห้า ดูสโลครับลูกเตะขวาของชาญชัยเตะและคา โอโรโน่พยายามจะเข้าจับ คืน คืนตลอดนะครับชาญชัยหลบหลีกตลอดคืน นะโอโรโน่ทำไม่ได้จะจะ เพราะชาญชัยนี่ขยันนี่อีกมุมหนึ่ง นี่จะเห็นว่าโอเรโน่ก็มีความพยายามสูงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ทันชาญชัยฮะจังหวะฝีมือมวยนี่ ชาญชัยนั้นได้ชื่อว่าปรมาจารย์คนหนึ่งของวงการมวยเหมือนกันเพราะแกรุ่นเก่าภาคสามแล้วภาคนี้นั่นนะแข้งขวานี่เข้าตลอดเวลาเวลา ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเรามีสามกล้องเลยกันสามมุมลูกนี่ฮะเสียเหลี่ยมลูกกำนำลูกนี้โอเรโน่เตะผิดนะฮะไม่ได้โดนอะไรแล้วครับไปพลาดเชือกให้ตัวเองล้ม นี่ก็พยายามจะเอาคืนครับ วางแข้งเข้าไป แต่ชาญชัยแกรู้แกว่าแกรุ่นเก่าแกโต้ตลอดไม่ให้เสียคะแนน นะครับ งานนี้ก็ต้อง เรียกว่าโอเรโน่ลำบากหน่อย นะชกเสร็จนี่ตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ห่างนะฮะ นะราคาก็เสมอไหนเสมอกันอยู่เหมือนกัน ก็อยู่ที่กรรมการนะกรรมการสามท่านกำลังรวมคะแนนอยู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม จะเห็นนะครับว่ากรรมการบาบูนั้นจะชูใครฝ่ายน้ำเงินครับ ชาญชัยดีใจครับดูนะจะเห็นอาการดีใจของชาญชัยเพราะว่าชกเสร็จนั้น เสมอไหนเสมอกันนั่นนะครับ